วันหนึ่งลูกแกะน้อยมันเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงลำธาร แห่งหนึ่งแม้วันนี้อากาศดีจริงๆเลยแอบหนีแม่มาเดินเล่นป่านนี้แม่คงจะตามหาแกะน้อยใหญ่แล้วล่ะเดี๋ยวค่อยกลับบ้านเย็นๆก็แล้วกันแต่ตอนนี้หิวน้ำจังเลยขณะที่เจ้าแกะน้อยกำลังก้มกินน้ำอยู่นะนอบังเอิญมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินเข้ามาเจอพอดีเจ้าหมาป่านิสัยไม่ดีและมันกำลังหิวมากซะด้วยสิพอมันเห็นลูกแกะตัวเล็กๆเข้าก็อยากจะจับลูกแกะกินเป็นอาหารมันจึงคิดอุบายนี่เจ้าแกะน้อยเจ้ามีความผิดมากเลยรู้หรือเปล่า ไอ้คุณหมาป่าข้าผิดเรื่องอะไรเหรอแกะน้อยก็กินน้ำอยู่ดีๆยังไม่ได้ทำอะไรท่านเลยก็เจ้ากินน้ำอยู่และข้าก็กินน้ำอยู่ตรงนี้ เจ้าทำให้น้ำในลำธารขุ่นข้นไปหมดข้าดื่มเข้าไปไม่ได้ ดังนั้นเจ้าต้องถูกลงโทษแต่ว่าคุณหมาป่าดูดีๆก่อนสิท่านน่ะกินน้ำที่ต้นน้ำนะและอย่างนี้แกะน้อยจะทำน้ำขุ่นข้นได้ยังไงข้าบอกว่าเจ้าผิดเจ้าก็ต้องผิดฉันไม่ผิดจะให้ยอมรับผิดได้ยังไงคุณหมาป่าไม่มีเหตุผลเอาซะเลยเจ้าหมาป่าโกรธจัดจึงหาอุบายอื่นอีก เมื่อปีกลายเจ้าเป็นผู้เล่านิทานกล่าวร้ายข้าเอาไว้เจ้าเป็นผู้มีความผิด ต้องถูกลงโทษฉันไปกล่าวร้ายท่านได้ยังไงฉันเพิ่งเกิดมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองงั้นคงจะเป็นพี่เจ้ามาให้ข้ากินซะดีๆคุณหมาป่าคงจำผิดแล้วข้าเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่น้อง โอ้ยข้าไม่สนใจและแต่ตอนนี้ข้าหิวจนตะลายไปหมดแล้วเจ้าต้องตกเป็นอาหารของข้าว่าแล้วเจ้าหมาป่าอันธพาลก็กระโจนใส่แกะน้อยเพื่อจับกินเป็นอาหาร เจ้าแกะน้อยวิ่งหนีและร้องเรียกแม่ลั่นป่าทันใดนั้นสิงโตเจ้าป่าก็กระโดดมาบังแกะน้อยไว้ หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมาป่าอย่าทำแกะน้อยไม่มีทางสู้ตัวนี้นะถ้าเจ้าหมาป่าไม่ยอมไปฆ่าสิงโตนี่แหละจะจับเจ้ากินเองเจ้าหมาป่ากลัวจึงจากไปฝ่ายเจ้าแกะน้อยก็ร้องไห้ไม่หยุดเงียบได้แล้วเจ้าหมาป่ามันวิ่งหนีไปแล้วเจ้าปลอดภัยแล้วละหลังจากนั้นแกะน้อยก็ขอบคุณสิงโต และสิงโตก็แทนคำขอบคุณของเจ้าแกะน้อยด้วยการจับเจ้าแกะน้อยกินเป็นอาหารอันโอชะ อะไรกันคุณเคนนิทานอีสปของคุณเคนทำไมแกะน้อยโดนสิงโตกินละที่ฝรั่งเศสก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันหมาป่ากับลูกแกะแต่แกะน้อยรอดชีวิตนะโซฟีบอกบักเคน บักเคนได้แต่หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าโซฟีเชื่อนิทานอีสปหลอกเด็กหรือครับโลกความเป็นจริงแกะเป็นเหยื่อหมาป่ากับสิงโตโลกนี้ไม่มีสิงโตไม่กินแกะสัตว์ที่แข็งแรงมีอำนาจย่อมกินนอสัตว์ที่อ่อนแอว่าเป็นธรรมชาติคู่กับโลกมาตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกแล้วสิงโตไม่กินผักแล้วทำไมสิงโตต้องช่วยแกะน้อยเป็นนิทานเหลวไหลก็เหมือนศาลประชาชนที่ตัดสินว่าพระเจ้าหลุยผิดพระเจ้าหลุยไม่มีสิทธิ์จะยื่นหลักฐานแก้ต่างถึงมีหลักฐานก็ไม่พ้นผิดเพราะมีคำพิพากษาอยู่ในใจของผู้มีอำนาจอยู่ก่อนแล้วว่าต้องประหารสถานเดียวแต่หาข้ออ้อ หางร้ายแรงเพื่อให้เหมาะสมกับโทษแค่นั้น